ลองให้เด็กจีนกินส้มตำปลาร้าครั้งแรก แบบนัวๆคักๆจะเป็นยังไง หลายคนเรียกร้องมานะคะ อยากให้น้ำทำอาหารไทยให้น้องกิน แบบส้มตำปูปลาร้าเลย มาดูกันค่ะ จะกินได้ไหม แต่เสียดายอ่ะ หามะละกอไม่ได้ ไม่เป็นไรตำแตงก็ได้ค่ะ แต่ว่าจะกินส้มตำทั้งทีก็ต้องมีไก่ย่างไก่ทอดด้วยสิเนาะถึงจะเข้ากัน แล้วไก่ทอดเนี่ยบ้านเราถนัดมาก เด็กๆนี่คือชอบสุดๆทำทีไรข้าวหมดจานตลอดเลยค่ะ ส่วนตำแตงเนี่ยน้ำจะปรุงรสชาติที่เรากินเลยนะคะ คือใส่แบบแซ่บๆนัวๆคักๆเลย นอกจากน้ำปลาร้าแล้ว เพิ่มความหอมด้วยปลาร้าเป็นตอนๆค่ะป๊าป๊ายังกินไม่ได้เลยนะคะ แล้วเจเจของเราจะกินได้ไหมอู้ดูสีสิคะพักไปน้ำลายไหลไปส้มตำเสร็จมาต่อที่ไก่ทอดค่ะ ไก่ทอดสูตรของบ้านเราเนี่ยน้ำจะใช้น้ำมันรำข้าวของใจข้าวนะคะ เพราะมันทนความร้อนได้ดี ใช้ทำเมนูที่ใช้ความร้อนสูงค่ะ ลดควันพิษที่เป็นสาเหตุของโรคมะเร็ง มีโอริซานอลสูงถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน พี พี เอ็ม เหมาะกับบ้านเราที่สุดเลยค่ะ ทั้งเด็กๆกินได้ผู้ใหญ่อย่างน้ำก็ไม่โดนป๊าป๊าบ่นค่ะ เพราะป๊าป๊าเนี่ยเขาจะซีเรียสเรื่องน้ำมันมาก เพราะน้ำมันใจข้าวไม่เหมือนน้ำมันทั่วไป แตกต่างด้วยน้ำมันรำข้าวหอมมะลิ จะผัดจะทอดหอมยิ่งกว่า และวันนี้น้ำจะใช้ขวดสีแดงทอด มันครบจบขวดเดียว ครบทุกเมนูเลยค่ะ แถมยังคุ้มค่าคุ้มราคา แต่น้ำมันผัดกระเทียมคลุกเส้นเล็กเนี่ยน้ำจะใช้สีน้ำเงินนะ อยากจะได้กลิ่นหอมมากขึ้น รสชาติดีผัดผัดทอดทอดเนี่ยหอมยิ่งกว่าค่ะ เพราะใจข้าวเขาเป็นผู้ผลิตน้ำมันรำข้าวรายเดียวในประเทศไทย ที่ใช้วัตถุดิบตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำเลยค่ะ รอบนี้ทอดไก่คือหอมมาก เด็กๆอดใจไม่ไหวหยิบไก่ก่อนเลยค่ะ มา มาดูกันค่ะ ว่าเจเจของเราจะกินส้มตำปูปลาร้าได้ไหม ผิดคาดเลยค่ะ ตอนแรกนึกว่าจะเหม็น น้องบอกไม่เหม็นค่ะ เปรี้ยวๆเผ็ดๆเค็มๆ อร่อยดีค่ะ แล้วเจเจคือตักเอาตักเอาไม่ยั้งมือเลยอ่ะ เอาละต่อไปนี้น้ำว่าน้ำมีคู่กินส้มตำแล้วค่ะ ดูสิคะ กินแซบกินนัวมาก ส่งให้ป๊าป๊าดูป๊าป๊าตกใจเลยค่ะ
好吃。